สวัสดีค่ะ yay kung มาแล้วค่ะ วันนี้ yay kung จะนำเสนอ 15 สรรพคุณและประโยชน์ของทุเรียนมาให้คุณทราบนะคะ การกินทุเรียนนะคะ กินให้พอดีจะเกิดประโยชน์มากมายนะคะ ถ้ากินมากเกินไปก็จะทำให้เกิดโทษค่ะนะคะ ถ้าพูดถึงทุเรียนนะคะ เราใครๆก็ต่างก็ทราบดีนะคะว่าทุเรียนนี่จะเป็นราชาของผลไม้นะคะ เปลือกที่เป็นน้ำนะคะ แล้วก็ข้างในเนื้อ สีทองนะคะ สวยงาม แล้วก็รสชาติถูกปากถูกลิ้นหลายๆคนนะคะ มีกลิ่นหอมเย้ายวนใจนะคะ ก็ ทำให้เรา พูดถึงทุเรียนแล้วก็นึกอยากจะรับประทานขึ้นมาทันทีเลยใช่ไหมคะ แต่เราก็มาทราบสรรพคุณและคุณประโยชน์ของทุเรียนกันค่ะ ว่ากินมากมีโทษนะคะ ถ้ากินน้อยก็จะเป็นประโยชน์ กินพอดีมีประโยชน์ค่ะนะคะ ประโยชน์ของทุเรียนนะคะก็จะมี1นะคะ ทุเรียนเป็นผลไม้ที่ให้พลังงานแก่ร่างกายสูงนะคะ 2ค่ะ เนื้อทุเรียนช่วยฆ่าเชื้อโรคในร่างกายได้ เพราะกำมะถันในเนื้อทุเรียนจะทำหน้าที่เสมือนยาฆ่าเชื้อ อ่อนๆนะคะ 3ค่ะ ประโยชน์ของทุเรียนช่วยเผาผลาญนะคะ ทุเรียนเป็นผลไม้ที่กินและทำให้ร่างกายเกิดความร้อนค่ะ จึงเป็นผลไม้ที่ช่วยให้เผาผลาญได้ค่ะ ช่วยเผาผลาญได้นะคะ ข้อ4ค่ะ ทุเรียนมีสรรพคุณเป็นยาระบายอ่อนๆนะคะ เนื้อทุเรียนมีกากใยอาหารสูงมากค่ะ ดีต่อระบบขับถ่ายกินแล้วช่วยระบายท้องได้ดีค่ะนะคะ ข้อ5ค่ะ ทุเรียนเป็นผลไม้ที่มีไขมันสูงนะคะ หากกินแต่พอดีก็จะได้ไขมัน ดีมีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ 6ค่ะ ทุเรียนมีฟอสฟอรัสที่ช่วยซ่อมแซมนะคะ ส่วนที่สึกหรอของร่างกายค่ะนะคะ 7 ทุเรียนมีสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ โดยเฉพาะทุเรียนพันธุ์หมอนทองนะคะ มีใยอาหารและสารต้านอนุมูลอิสระสูงกว่าทุเรียนพันธุ์อื่นๆนะคะ 8 ค่ะ ทุเรียนพันธุ์หมอนทองช่วยลดไขมันเลวในร่างกายได้นะคะ 9 นะคะ เนื้อทุเรียนมีโพแทสเซียมสูงค่ะ ช่วยให้ร่างกายมีภูมิต้านทานที่แข็งแรงนะคะ 10 เนื้อทุเรียนดิบมีแคลเซียมสูงค่ะ ช่วยบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรง 11 ทุเรียนมีประโยชน์ลดผมขาว ทุเรียนเป็นผลไม้ที่มีวิตามิน B9 สูงนะคะ ช่วยชะลอการเกิดผมหงอกและผมขาวได้ค่ะ 12 ค่ะ ทุเรียนมีสรรพคุณช่วยแก้ท้องเสียนะคะ รากทุเรียนเป็นยาค่ะ ยาตำรับโบราณด้วยนะคะ ใช้แก้ท้องร่วง แก้ท้องเสียได้ค่ะ 13 ค่ะ ใบทุเรียนเป็นสมุนไพรใช้ขับพยาธินะคะ 14 ค่ะ เปลือกทุเรียนช่วยเยียวยาแผลเปื่อยแผลผุพองได้ค่ะ 15 ประโยชน์ของทุเรียนก็คือช่วยบำรุงผิวนะคะ เนื้อและเปลือกของทุเรียนนะคะ สามารถแก้โรคผิวหนังและทำให้สีผิวเสมอกันได้ค่ะ นอกจากสรรพคุณและคุณประโยชน์ของทุเรียน 15 ข้อนี้นะคะ แล้วก็ยังได้ชื่อว่าเป็นผลไม้แห่งความอุดมสมบูรณ์นะคะ และเป็นผลไม้ที่ชาวต่างชาติให้ความสนใจนะคะ อยากจะได้ริมรองมากที่สุดค่ะ เพราะรสชาติที่มีความเฉพาะตัวที่มีความหวานมันทำให้ทุเรียนสามารถนำไปแปรรูปเป็นอาหารได้หลากหลายนะคะ ค่ะนะคะ แต่ก็มีข้อจำกัดด้วยนะคะ ข้อที่ควรระวังสำหรับการรับประทานทุเรียนก็มีดังนี้ค่ะ นะคะ ข้อ 1 ค่ะ ผู้ป่วยโรคเบาหวานไม่ควรกินทุเรียนนะคะ เพราะทุเรียนมีแป้งและน้ำตาลสูงค่ะนะคะ 2 นะคะ ผู้ที่เป็นโรคหอบหืดนะคะ หากกินทุเรียนในปริมาณมากจะทำให้จุกแน่น หายใจติดขัดค่ะ 3 ค่ะ ผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูงไม่ควรกินทุเรียนมากนะคะ เนื่องจากจะทำให้แน่นท้องหายใจไม่ออกเช่นเดียวกับโรคหอบหืดค่ะนะคะ 4 ค่ะ ผู้ป่วยโรคกรดไหลย้อนไม่ควรกินทุเรียนมาก เนื่องจากจะทำให้เกิดการแน่นท้องอาการแน่นท้องนะคะ 5 นะคะ ผู้ป่วยโรคหัวใจไม่ควรกินทุเรียนเนื่องจากในทุเรียนมีกำมะถันสูงนะคะ ข้อ 6 ค่ะ ผู้ป่วยโรคเกาต์ไม่ควรกินทุเรียนที่สุกงอม หรือหวานจัดมากเกินไปค่ะ เนื่องจากจะส่งผลต่อความดันเลือดนะคะ ข้อ 7 นะคะ ผู้ป่วยโรคไตนะคะ ไม่ควรกินทุเรียนนะคะ เนื่องจากในทุเรียนมีโพแทสเซียมสูงค่ะนะคะ ได้รู้ทั้งประโยชน์และก็โทษของทุเรียนไปแล้วนะคะ ก็หวังว่าผู้ที่ ชื่นชอบ ชื่นชม ชื่นชอบและ ในการรับประทานทุเรียนผู้ที่รักในการรับประทานทุเรียนนะคะ จะได้ประโยชน์ต่อการรับประทานทุเรียนในครั้งนี้นะคะ ว่าแล้วก็แอดมินก็จะไปหาทุเรียนมารับประทานแล้วนะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะ ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ